ภาวะเด็กเติบโตช้าหรือภาวะตัวเตี้ยคืออะไรนะคะ ก็คือภาวะที่เด็กมีอัตราความสูงที่ผิดปกติอะค่ะ ก็คือดูจากกราฟการเจริญเติบโตแล้วอยู่น้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่สามที่อายุแล้วก็เพศเดียวกันนะคะ หรือว่าจากการที่เราเทียบแล้วว่าดูความสูงของคุณพ่อคุณแม่เทียบกับกรรมพันธุ์แล้วตัวเตี้ยกว่ากรรมพันธุ์ที่ให้มา อันนี้ถือว่ามีความผิดปกติ ควรที่จะมาตรวจรักษาเพิ่มเติมค่ะ สำหรับภาวะตัวเตี้ยจริงๆแล้วนะคะ ก็สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลย ก็คือหนึ่งถ้าเทียบกับพี่น้องที่อายุเท่าๆกัน เทียบกันว่าตอนที่พี่น้องอายุเท่านี้เราตัวเตี้ยพอๆกันไหม หรือถ้าดูตัวเตี้ยกว่าพี่น้องท้องเดียวกัน บิดามารดาเดียวกันมากๆ อันนี้น่าจะมีความผิดปกติค่ะ หรือว่าสองก็คือตัวเตี้ยกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน เช่นในเพื่อนที่อยู่ห้องเดียวกัน อย่างเงี้ยค่ะ ดูเตี้ยมากกว่าปกติหรือว่าอันที่สามก็คือว่าเคยเติบโตมาปกติเลย แต่ว่าพอพอดกราฟการเจริญเติบโตและมีอัตราการเจริญเติบโตที่ดูลดลงผิดปกติในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ถ้าแบบเนี้ยก็ถือว่ามีความผิดปกติ โดยเฉพาะแบบหลังเนี่ยอาจจะต้องตรวจหาสาเหตุว่าทำไมถึงมีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติทั้งๆที่เดิมก่อนหน้านั้นมีอัตราการเจริญเติบโตที่ปกติมาตลอด แบบที่สามเนี่ยควรที่จะมาหาหมอให้เร็วที่สุดค่ะ ในเด็กที่มีภาวะการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ อย่างที่บอกไปว่าตัวเล็กพอดกราฟการเจริญเติบโตแล้วน้อยกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่สามตกมาเยอะๆเลย หรือว่าดูแลตัวเล็กกว่าพี่น้องท้องเดียวกันเยอะๆมากๆแบบนี้ค่ะ หรือว่าอัตราการเจริญเติบโตที่ดูผิดปกติ เช่นในหนึ่งปีที่ผ่านมาไม่สูงเพิ่มขึ้นเลย หรือว่าสูงเพิ่มขึ้นน้อยกว่าสี่เซนต่อปี อันนี้ถือว่ามีความผิดปกติควรที่จะรีบมาพบแพทย์ หรือว่ามีอาการอื่นๆร่วมด้วยอะค่ะ เพราะบางทีในเด็กตัวเตี้ยถ้าเกิดว่าเกิดจากความผิดปกติทางสมอง เช่นก้อนหรือว่าเนื้องอกในสมอง ก็ทำให้ปีนั้นเด็กไม่โตขึ้นเลย รวมถึงมีอาการทางระบบประสาทเพิ่มเติม เช่นปวดหัวตาพร่ามัวเดินเซอะไรพวกนี้เป็นต้นค่ะ อันนี้ควรที่จะรีบมาพบแพทย์ค่ะ